สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สุขุมทุกคน วันนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 12 เดือนเมษายนพ.ศ. 2564 ครับผม วันนี้ก็มาทงไฮ่ทงนานะครับเนาะเทศกาลบ่ได้เล่นสงกรานต์น้ำข้าเจ้าหรอกครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งเขาเจ้าสอนแมงดา วิธีการสอนแมงดาเนาะครับเนาะ
มาทายแล้วก็สิที่หนาก่อนเลยแล้ว
สิ พา แฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่ง
ไม่เห็นเจ้าของบ่อยู่นี่
เฮ็ดจังไดเขาเจ้าสอนแมงดาสอนจังได หลายๆคนก็สิ สงสัยนะครับนะสอนจังไดเนาะสอนแมงดาก็สิว่าแต่ก่อนคนถ่ายคลิปบ่เคยเห็นก็
มาลูกมา
คือกันนะครับสงสัยคือกัน
ก่อนที่ วิ่งไถมืด
เป็นหมันออกไปเนาะครับ
ยิงนี่คือการ
ส่วนแมงดาได้กุญแจรถน้ำครับ กุญแจรถผู้ใดเฮีย
เพิ่งมา
กุญแจรถเฮีย
เพราะหมานบันไดดอกพุ่นผู้บันหมาน
เบิดแห้งแล้ว
คุณได้แต่แมงตับเต่าครับ ไอ้แมงดาตัวนึงสดๆร้อนๆ
เพิ่งมาเพิ่งมา
มาก่อน
นี่นะครับ
ไป เก่า
สองสาวคนสอนแมงดาครับ ชาวเรือปลาไหล <laughs> ชาวเรือหน่อยๆ
นั่นก่อน
บอก
มือเลือกเอา ไปใส่มือ
มึงนี่ว่าที่เขาเจ้าบ้าปิงไม่ไร
บอก
นั่นนะครับถอยหลัง
ลายพุ่นมันด่ากันแล้วมันเต้ากันไร
ถอยหลังทุกคนนะครับเนาะส่วนแมงดาก็ได้
อ๋อมีมันก็ได้มัน
แต่ว่าขันถือปลาคอใหญ่นี่คิดว่าจังได๋เขาเจ้าก็คุบเอาครับ
นี่กินแล้ว
ส่วนแมงดา
เอาแม่งดาแล้วแม่งวี่ถิ่มเลยบ่หัน
ส่วนแมงดาถือแมง กันได้ปลาคอใหญ่จังได๋ก็เอาแท้ๆปลาคอใหญ่ครับ
ไปไหนมาต้องไปสอน
โอ้นางมันนี่แล้วเนาะตายหอน
ต้องไปสอนเลย
ไม่ได้อาบน้ำเลยมันจะเย็น
เสีย
เอาอีก
แม่ที่เป่าแต่ว่าบ่มีแมงดา
ไปจนไม่ได้แมงดาจึงขืน
โอ้ยเจ้ายำยำจนมุนบ่ล่ะ
อ้วนก็ม้วนไปบ่ได้บ่ได้มันเลย
นั่นละพอดีลดน้ำหนัก จะได้หุ่นดี
กรรมการตัดขาเขาอ้วนบ่ค่ะ
มันสอนใน เดือนหนึ่งที่ติดกันนี่โอ้ยได้การเอาหุ้นเที่ยวเลยแล้ว
น้ำหนักก็สิลง
โอ้คนได้นะครับมันแมงตับเต่าได้แล้วนะ
ของแห้ง
มันไป
น้อยๆห่าง
มันไปเรื่อย
3-4 ตัวแล้ว
ไปเรื่อยๆมันบ่เมื่อยเด้ มันบ่ได้ตามคือหมู่เฮา
เขาไปสาวว่าเป็น บ่แม่นพวกนี้ยังบ่ไป
ก็จะออกไปพุ่นล่ะ
โอ้หัวพอคำก็เจ้ามาหอดพี่ใช่ มันไทยพอคำประจำมาซั่น
ที่
เออ
เออเขามาเอาน้ำเหล้าไปพยรัดผ้ามาสิได้ซื้อ
ส่งคืนอยู่บ้านก็มีเด้อ
เพื่อรัดผ้ามา พยพันธุ์นี่
มา
ยิบตัวย่างหน่อยมาฮะ
เออขันตั้มแน่เลย
ให้มันโต ตาม10ตัวให้มันตัว
สอนถอยหลังถอยหลังสิเคย ไปตำต่อหงายหลังวะเนี่ยนี่ของเคียกของหยังไว้ซั่น เคยบ่ เสยครับเสย เพิ่นบ่กล้าบอก เพิ่นหงายหลังเพิ่นก็บ่กล้าบอก
แม่นอยู่บ่
บ่ได้ยินเด้
นะครับ
สอนไม่เห็นเต้าบ่ได้ยินเด้ลงไปอีกเลิกๆพุ่นน่ะลำดวน
โอ้
เลิกบ่มีเลยน่ะ
บ่
เลิกบ่มีแม่กี่เต่า
มันเมื่อยแต่ถือกับคู่นะกูว่ามึงน่ะ
นี่ครับไปเบิ่งกันครับกะคุเพิ่นว่าเพิ่นหมาน กะคุได้แล้วครับเพิ่นว่าเพิ่นหมาน กะคุแรกนั่นได้แต่แมงกับเต่าเนาะครับเนาะ โอ้ คู่นี้คือกันครับ สอนได้กุญแจรถ <laughs> กับแมงตับเต่าคือกันคู่นี้ก็ได้
ต้องภาคสนาม ภาคสนามบ่ผ่านบ่ได้ไหม
ว่าบ่หัวไปแล้วหมอค่อยนี่ไปก่อนมันบ่มามันไปแล้วว่า
เออ มาก่อนเขามาแตะไกลเถอะเด้อ คนนึงมาแต่กรุงเทพคนนึงมาแต่กรุงเทพ สอนเจ้าโดยเฉพาะ
ตัวเครื่องบินว่า
โอ้
เปิดเปิด
ตัวนี้มาแน่เลยตัวนี้ไหม
เปิดออก
นี่อยู่นี่ก่อนดิ นี่คือเงือดเงือดค่ะ
ไหว
ถ้ามันสอนผู้ละบาทสองบาทก็ว่าบ่ได้
บ่ได้อีหลีเด้
นี่ก็แมงจับเต่าคือกันแมงดา เพิ่งลงมาสอนนะครับเนาะ ได้พูดละสองสามตัวอยู่ เดี๋ยวแมงตับเต่า ผู้เพิ่นออกลูกทั้งหลังนั่นได้ผู้ละหลายอยู่เนาะครับเนาะ
คนสอนบ่หลาย มันก็ไม่ใช่เลยแล้วแม่งดา
แต่คนถ่ายคลิปกับบุ้งฮูคือกันเนาะครับเนาะว่า คนสอนแมงดาระหว่างคนขาสั้นกับคนขายาวแบบใดสิได้เปรียบกันกับบ่ฮู้เนาะครับเนาะ แต่ว่าขาสั้นสิยำไว้ แต่ว่าขายาวนี่ก็สิก้าวยาวๆเนาะครับเนาะ
ไปบ่ได้ ถ้าของขาอย่าง
แต่คนถ่ายคลิปคือว่าสู่คนขาสั้นบ่ได้ครับคันมาสอนแมงดาเนาะครับเนาะ
เออมันนี่
มันไม่ได้ติดต่อแม่ไม่ได้บักหลาย
ตาบอดเนาะผมเนาะ
โอ้ยตัวใหญ่ก็น้ำเหลืองสอนแม่
แล้วจอยเนาะ
คลิปนี้พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่ง
จอยมันแห้งก็บอดแห้งแน่นอนค่ะ
แม่บ้านนะทั้งหลาย
มันอ้วนตัวแห้งเลย
เพิ่นมาสอนแมงดาเนาะครับเนาะพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่ง
มันแห้งแค่ตอนแรกไปหอดตามนี้
แม่บ้านเขาเจ้ามาสอนแมงดา
มันเบิดนี่
สอนกลับไปกลับมาจังซี่แหละครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่สมบอกไม่ใช่สมเนี่ย
มีของอย่างไร ม่วนมาเอาแมงดาแล้ว
มามามา ลูกบ้านเจ้าของทั้งนั้น
นี่
เพิ่นก็ได้กันอยู่ได้
มีแต่คนถอย
เฮ้ย บอกข่อยมาแตะท้ายคลิป
มีแต่คนถอยหลัง
เออ
คนเดินหน้าบ่มีครับคันคนสอนแมงดา
นี่ค่ะก็ดูค่ะ
โอ้
เมื่อยแล้ว ใส่
นี่คือเต่าอยู่กระบาลนี่
หยอกน้ำกัน
แมงตับเต่ากำลังออกลูกหลายครับ ลูกน้อยเพิ่นกำลังหลาย
นี่จะจานหรือไม่
ตัวเดียว เต่าดิ แล้ว2,000 ตัว ลูกบาทละ2,000 ตัวเต่า อย่าไปทางไหนหมู่บ้านไหนขึ้นมาเนาะ
มันต้องยังคู่กันจังซั่นล่ะมันสิได้ ตีกระดานมาลูก
ย
เขาผู้นึงเขาผู้นึง
ำไปจังสั่นดีดด้องขึ้นมาน้ำก้นนี่เสร็จคนถ่ายคลิปแล้วครับ
ยัง นั่นน่ะอยู่ท่านี่ข่อยก็ได้
ปีนความปีนหงายขึ้นมาเสร็จคนถ่ายคลิปแท้ครับเนี่ย
เฮ้ยอยู่ท่านี่ล่ะไหม เอาล่ะมีได้นี่ ไม่ใช่กูจะเอา
น้ำเดี๋ยวกันได้
โอ้เพิ่นยังลงเลิกกับบานครับ
มันขวนเลยนี่จะขวนได้ใส่บุ
สาม มาแห้งแซงโค้งยังมาไกลหน่อยเนาะ
บินเข้าอยู่
ตีตัวต้องกับบี้มาสอนเลยเฉพาะ
ยังกวางบินมาอยู่นี่เนี่ย มาน้ำด่วนที่มันเต้าหัวหัว เราตัวนึงเนาะเต้า
มาแล้วพี่น้อง
มาแล้วไปไหนแล้วเด้อ
โอ้ ไม่ไหวแล้ว
เพิ่นได้อีกแล้วว่าซั่นครับ
เอาได้หมดเลยได้โต
เพิ่นหมานอีกแล้วว่าซั่นครับเดี๋ยวเบิ่งนำเพิ่น
อีกตัวหนึง
โอ้พุ่นนะครับเต้นดงๆไปวานกบมาโลดครับ จุ่ม2-3เที่ยเพิ่นก็ได้ตัวหนึงครับ
หนึ่งโต้
เอาผู้หนึ่งได้ท่านอีก สองคนหนึ่งกับมีพลังขึ้นมานะครับเนาะคนนะครับ
ไข่มากวนเลย
ไม่ด่าเว้ย
หน่อยหาที่เยี่ยม
นี่แท้แล้ว แท้
ได้อีกที่เก่านะพี่น้อง
กองเชียร์กับเชียร์อย่างเดียวนะครับเนาะกองเชียร์ก็ได้
ตัวหายแง่แง่ลูกคน
เอาเลยถึงว่าเอาเด้อผู้ใดถอดกระตา
เฮ้ย สงกรานต์ก็ยัง มาสอนแมงดาอยู่เนาะเพิ่นสิว่าเนาะครับเนาะคือเก่าครับสงกรานต์ก็คือเก่า
คือยังพระเยซูไปหายไข่
สงกรานต์ก็กินคือเก่าเนาะครับเนาะ
แล้วมันก็แค่หนากระดานไปนี่แตกวัดแล้วมันด่านี่บ่เลี้ยง
โอ้ก็บอกมีที่รถมะนาวเนาะ
โอ้ยแต่บ่ได้ว่าสิมาสอนนี่แล้ว
อันนี้เด้
เฮ็ดงาน
เออ ยังขี้นากหลายครับ
เงินก็บ่ได้กินก็สิได้เงินบ่ได้ดอก
เออ
แม่ได้แท้บ่เสียบ่
โดนเหรอเนี่ย ไม่พ่ออยู่
ทอดแท้น้องดา
เป็นลำธารสาธารณะเนาะครับเนาะ คนมาหากินได้ครับเนี่ย
เดี๋ยวมีแท้ๆไปนี่เฮ็ดได้ก็มี
สันไปสันมาคือสิบ่มีผู้
ได้
ได้ประคอใหญ่จักเที่ยเนาะครับเนาะแนวนี้ก็ได้
อื่นไปบ่ไม่ไปเด้อ อื่นมาบ่ไปบ่
ปืนบ่
มันก็จะมากัน ปวดมัน ปวดก็มีดิ ก็จะได้ได้ พ่ออยู่ไสนี่ ไปแล้ว
เอาทีละยกยกละจักนาที
ยกละตัว
ยกละตัวครับ ไปหันก็ได้อีกตัวหนึงครับแต่ว่ามันขี้เต่าได้หลายตัวอยู่
คืออีนี่เนาะมันคือบ่มี มันนี่แตกมันหลบ
ลงเลิกๆเนี่ย
มันบ่ลงเลย ต้องไปจังซี่
แต่ไม่เกิด
แต่มันบ่มีแนวกันปี
เยี่ยม
นี่ได้ยายไม่มาเอาแถวนี้แล้วแม่งดา เอาตำ
เอาเอาเอา
ดัก
คันเคยสอนกับมันนะครับ
ไปน้ำเฮาวะนี่
มันไปลอยน้ำหนักเขาไป
มาเดี๋ยวตัวมันเกาะหญ้าเก่งตัว
ว่าหยาเก่งเก่งเนี่ย
มันเกาะหญ้าเก่งเนี่ยมันถ้ามันได้เกาะเราจ้างก็บ่ขาดง่ายๆบ่หลุดง่ายๆเด้ มือมันแข็ง
มือมันแข็งเนาะ
เออมือมันแข็งเด้เขาต้องยำให้มันเป็นดินมันจะเกาะตัวมันไปได้ดิ
แต่มาเวลาเขาดึงออกมาป้า
เออเขาดึงออกแม่งบ่มาเลยมือมันแข็งมือมันหกมือพุ่นเนาะ ลูกแม่
เป็นตรงนี้ตรงนี้
คนสอนจมนะครับบ่า
คนอ้วน
เป็นจะมีปานใดก็ยังบ่มีอยู่ว่าซั่นคนสอนว่า บ่มีอีหลีบ่ครับโอ้แม่นอีหลี
เดียว
มีแต่แมงตับเต่า กำลังออกลูกออกหลานนะครับเนาะ
ไปคุ้มหัวคุ้มเขาเดี๋ยวไปว่า
โอ้
ต้นนี้ลงที่ ไอ้หยอกกันนั่น ต้นนึง
ได้อีกแล้ว บ่หวานแมงดาคือสิหวานแต่เส้นดอก
ผู้นี้ลงแล้วบ่พลาดโลด ผลเมื่อเราเห็ด ได้ก็ได้บ่ได้ก็ตอนนึงก็สิได้ตอนนึงเด้
ว้ายนี่สองดาเลยห้ามึง ใส่แท่งหัวปล่อย
ตายกูไม่ปอบ
เด็กตัวแม่นี่ทาย ไม่กูสิ ออกแล้ว เขียนว่าพี่ใครตัวเมียได้
กินหลอกแล้ว
ที่ลองแล้วพักยกพักยกไว้ห้องของพักยก
อ้วนเขาบอก
นี่ก็บ่อ้วน
นี่ก็อ้วนนี่เลย
ลูกกูตามคนยังอ้วนอยู่
โอ้ ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ด่าเขาไปใส่หรอ
มามา
ซึ่ง คือสูงสองคนเอาเงี้ยมัน คือ
เอาเสื้อ
ไปลากแต่แสนจะบ้านหอดกุตุ้ม ต้องมีแหละแมงดาที่หมองนี่ต้องมีแท้ๆ
เกี่ยวคือเขา
บ่มันมีอยู่เด้
มีเนี่ยเนาะ
แต่มันก่อหญ้าแน่นเอา มันก็เห็นแม่ของสาโอ้ย มันบรรยากาศค่ะ มาพี่มาพี่ไปเขาพี่ไหนกับเขาพี่จะได้
เบิ่งคลิปยาวๆนะครับเด้อ
ว่างว่างว่าง
คลิปนี้เบิ่งคนสอนแมงดา จ่อติดติดติดเลยเนาะครับเนาะ
นี่เพิ่นกำลังได้ละแมงดา
ส่วนมากสิเกี่ยวหลายครับ เพราะว่าคนสอนหลายนะครับเนาะ แต่ละหม่องแต่ละบอนก็ได้ หม่องนี้คนก็มาสอนจน
คนทุกมื้อ
ข้านสอนพุ่นนะครับนี่ก็ได้
เราฟ้อนสาม
ครับบ่ได้
เราฟ้อนสาม
ตอนสามไม่ถึงตอนแค้น
เนี่ย เรียกความไม่สบายทุก
คนสอนไปสอนมาถึกปีงว่าซั่นทิ่มฮอดวิ่งครับ
แล่นมานี่สิ
เรียนบัด นี่บ่มีช็อตเด็ดตรงนั้นเนาะครับเนาะ
เขาก็ตีลงลงเลย
เบิ่งช็อตธรรมดาไปก่อนครับ ช็อตเด็ดบ่มีก็ได้
เรื่องเนี่ย
ใครองลงขึ้นนี่ผู้อ่างล่างขึ้นนี่คือสิ เข้าคบเอาไว้บ่คันเอาว่ะ
มันโมพูลงนางเลย มันนอนรับทับที่ข้างหลัง
แปลกเนาะทุกคนจะที่นี่ครับ
ที่ต้องที่ไหน
ไปห้างแรงลวงก็แม่งดา
มาใช่ไม่ใช่
นานแล้ว
ว้าวยายแข็งกูเนี่ย
เอ๊ะ โอ้จะเป็นลม
สองตัว
โอ้
เลยบาดที่หลายคนนี้น้ำร้อนตกใจกูกับหมู
มันครับเพิ่นลงรุ่นหมู่แต่ว่าเพิ่นมันครับ
เฮ้ นี่ตัวเป็นๆนี่ นั่น
เดี๋ยวเป็น
มันโดนแขน
เดี๋ยว
โอ้ยพอจะไปใกล้กูนี่เองเขาหันว่า
เป็นลม ยางมาแล้วที่
สอนรุ่นหมู่แต่ว่าได้ครับ
ไปเปียวครูมันแม่
นี่ก็หมันไผหมันมันเนาะครับเนาะนี่ก็ได้
เออวันนี้ก็ซื้อทานเอาน่ะ ได้นะว่าดีด่า
มันไผหมันมันแล้วครับ เกือบถึกแล้วท่านครับ กันเกือบถึกนี่คือบ่ถึกครับเด้อ
มาสุดจะคว่ำเลย
ก็กันถึกอยู่ว่าซั่นจังได๋เนาะครับเนาะ
ดูเนาะออกดูเถอะนะ
คันเกือบถึกนี่บ่ได้แน่นอนครับ นะครับโอ้คนหนึ่งสอนใส่โค้งครับ สอนตรงๆบ่ได้เพิ่นสอนใส่โค้งบ้านเพิ่นนึงก็ได้ เอาล่ะครับ
มันเป็นยังไงล่ะ
ช่วงยาวเขาดีลงไปอีกแล้วครับ
ต้องตัวนึงมันเตา
เห็นหมู่ได้
เนี่ย มันก้อนเนี่ยที่ตาย
เดี๋ยว ส่วนมากสิยำอยู่ของเก่านะครับสิได้เนาะครับเนาะสอนแมงดาก็ได้ ส่วนที่อยู่ของเก่าของสิแล้วนะครับเนาะ แมงดาเพิ่นจังสิฟูขึ้นมา ฟูขึ้นมาบัดนี้คนจ้องอยู่บัดนี้เอาหวิงนี่บัดครับตัก
แม่ดาพวกมาค้อนก่อนก็สิเป็นลมติ มันยิงมันเมื่อย
หวิงตักเอาบัดครับแมงดาฟูขึ้นมา
เนี่ยนะดีตัวละแม่
มองเลยไปคิดก็ถูก
แต่ก่อนเนี่ยไม่ได้เป็นซีอีดีได้หมอ
นี่ครับ
ไปซ้ายมันค่ะ
สอนอยู่ของเก่าสินะครับสอนแมงดา ยำอยู่ของเก่าสิ
เขียด เขียดหลายโพด
แมงดาตัวลบจริงๆนี่ก็บินหัวนะครับลบไปลบมาก็เขาแย่งซ้ำมาก่อนบินหัวแล้ว
เขาไม่เขียด
เขารู้ว่า
แมงดาปีนขึ้นมาสิมีอยู่ดีเนาะยามเบ้นทีก็ได้
ทุนใหญ่ไหมสิได้บาท
ผู้เพิ่น หนึ่งลุยปลาครับ
หลายตัวไม่ได้ดอกพ่อเนี่ย
อยู่ใต้นั่น
มีปลาเผือแล้วนะอยู่วัน จะขายตัวละ500หายากไป
ตะกลาง ปากกา
ปากกาเพิ่นก็บอกครับเพิ่นสิทิม
โอ้
ที่
นึง
สิทิมว่าอย่างนี้ครับมันตัวน้อยโพด
ดีแล้ว
นั่นแหละครับช็อตเด็ดครับ
คือว่าตัวมันสร้างโต๊ะน้ำ
สร้างดินว่าไว้
ช็อตเด็ด
มันบ่มีแก่นมันใดสิ
ภาพกีฬามัน
บาท
พูดไปบ้านโชคผมน่าดูสอนได้แท้
นี่บ่
นี่
หอยไม่ไป
เอาละครับคนหนึ่งก็ลุย หมองหกคือเก่าแล้วครับบัด
ตามมันนอนเรื่องก่อนเลย ที่พูดถึงเรื่องก่อนถึงดังอยู่เด้อ ไม่รู้ใส่หัวเหลือบ่มา
เอาละครับผม
ไปห้อง
คลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคน
อาบน้ำแล้ว
ที่ติดตามคลิปผมอยู่เนาะครับเนาะ วันนี้ก็
นี่เป็นตัวนี้ทางง่าย
ที่12นะครับเนาะ มื้ออื่นก็
อยากจะ มันเลย
เข้าเทศกาลสงกรานต์
ฮัลโหล อื่นนะอื่นไปไหม
รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าครับ ตัวคนไทยคลิปบ่มีผู้เฒ่าให้รดน้ำดำหัวหรอกครับ
เก่า รดน้ำเนี่ยไป คุณทุกคนสิได้ มันมีอีหลีแม่งด่า
โอ้ เพิ่นหนึ่งลงไปลอยน้ำแล้วเพิ่นมีเหียมีแห้งขึ้นมาบัดครับ ว้ามว้ามไป
เขาน้ำมาเด้อ
<laughs> ว่าสิจบคลิปก็เห็นมัน
ว่ามันไกลดิ ถือน้ำเขาหาวานใกล้บ่ให้
เพิ่นได้เข้าน้ำแล้ววันนักมวยบัดครับวัน เข้ามายกสี่ยกห้าแล้ววันยกแรกครับผมได้เข้าน้ำนะ
เขาน้ำก็บ่ถือคือเก่า
เอาละครับคลิปนี้จบไปของแท้แล้วบานครับนะ จบคลิปไปซ้ำนี้เนาะครับเนาะคลิปหน้าค่อยติดตามครับผม มันไปพุทธที่หาโตเนาะครับเนาะ นี่เพิ่งมาลงได้20 นาทีนี่ครับ คลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ